สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราวันนี้จะมาสอนเรื่องฟุตบอลอย่างง่ายนะครับ โดยสำหรับคนที่ชื่นชอบฟุตบอลหรือรักในกีฬาฟุตบอลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการเตะฟุตบอล ง่ายๆ กับพวกเรานะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับขั้นแรกนะครับ จะเป็นการทำความคุ้นชินกับลูกฟุตบอลนะครับ โดยการเลี้ยงลูกบอลด้วยด้านเท้าข้างในนะครับ ครับสำหรับขั้นต่อไปนะครับ จะเป็นการ เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้นะครับ โดยการสับขาหลอกหนึ่งจังหวะนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ
ขั้นแรกนะครับจะเป็น แตะลูกฟุตบอลไปข้างหน้า ไม่ให้ระยะลูกฟุตบอลห่างตัวมากนะครับ ดูนะครับ ดูอีกรอบนะครับ แตะลูกฟุตบอลไปข้างหน้าไม่ให้ลูกฟุตบอลห่างตัวมากนะครับ ขั้นที่สองนะครับ เมื่อแตะลูกฟุตบอลไปข้างหน้าแล้วทำการยก ขาขวาอ้อมบอลหนึ่งข้างนะครับ อ้อมบอลหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อยกขาขวาอ้อมบอล มาทางขวาแล้วโน้มตัวมาทางขวาเล็กน้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นให้เอาข้างเท้าด้านในของขาขวานะครับ แตะบอลไปทางซ้ายนะครับ ดูอีกทีนะครับ
สำหรับเกมนะครับเป็นการทำความคุ้นชินกับลูกฟุตบอลไหมนะครับ แล้วก็การน็อกหลบคู่ต่อสู้ไปแล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้แดดก็ร้อนอย่างมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไป ชมการยิงประตูขั้นพื้นฐานกับพวกเราได้เลยครับ
ไปเลยครับ
ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการยิงประตูยังไงให้แรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน วิธีให้ละเอียดเลยครับ ไปรับชมกันเลยครับ
ครับสำหรับขั้นแรกนะครับจะเป็นการวางเท้าในการทรงตัวนะครับ ซึ่งการวางเท้าเนี่ย ผมจะไม่ฟิกนะครับ ว่าจะต้องวางเท้าห่างขนาดไหนแล้วแต่ความ ถนัดของแต่ละคนนะครับ ซึ่งผมก็จะวางไม่ค่อยห่างมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นที่สองนะครับคือ การยิงลูกฟุตบอลนะครับ โดยการ เหวี่ยง เท้าข้างขวานะครับ ที่ใช้ยิงหรือเท้าข้างที่ถนัดของเรานะครับ ที่ใช้ยิงนะครับ ในการยิงไปข้างหน้านะครับ โดยเราจะใช้ ในส่วนของ ด้านเท้าข้างในนะครับ หรือค่อนข้างมาข้างบนของเท้าหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ให้บอลมันพุ่งๆไปข้างหน้าหน่อยครับนี่คืออย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ขั้นที่3นะครับ คือขั้นสำคัญเลยนะครับ คือการทรงตัวของเรานะครับ คือ เราอย่าเงยหน้าสูงเกินไปเวลายิงนะครับ ให้เราก้มหน้า เพื่อที่จะไม่ให้ลูกบอลเหินข้ามประตูหรือข้ามคานออกไปนะครับ
การยิงบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ
ครับขั้นแรกนะครับจะเป็นการวางเท้าในการทรงตัวยิงนะครับ ก็เหมือนกับขั้นแรกที่ยิง บอลแรงนะครับ คือแล้วแต่คนถนัดนะครับ ในการวางเท้าในการยิงนะครับ ที่สองนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ในการวางเท้ายิงนะครับ คือใช้ข้างเท้าด้านในนะครับ นี่นะครับ แปบอล แล้วเราก็บังคับทิศทางในการยิงประตูได้เลยครับ ครับขั้นแรกนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ การวางเท้านะครับ แล้วแต่คนจะถนัดนะครับ ส่วนผมก็จะวางประมาณนี้นะครับ ในการทรงตัวนะครับ เพื่อที่จะเอี้ยวตัวยิงนะครับ ขั้นที่สองนะครับ ในการยิงนะครับ คือใช้ข้างเท้าใช้เท้าที่ถนัดนะครับ แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ถนัดซ้าย บางคนก็ถนัดขวาครับ ก็จะปั่นโค้งๆอย่างนี้ครับ โดยการให้ นิ้วโป้งนะครับ อ้อมบอลมาสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ในการยิงนะครับ อย่างนี้นะครับ ผสมกับข้างเท้าด้านในนะครับ อย่างนี้ครับ
ครับตอนนี้ครับพี่มาร์คตอนนี้ก็ร้อนมากนะครับต่อไปเราจะทำอะไรกันดีครับ
ครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะนำมาประยุกต์ใช้นะครับ ก็คือโดยเอาการล็อกหลบคู่ต่อสู้ แล้วก็ในการทำประตูนะครับ
ครับไปรับชมกันเลยครับ
ครับและนี่ก็คือวิธีการเล่นฟุตบอลอย่างง่ายนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ